มันจะนอนอะ
มันวะ
5 ทุ่มแล้วอะ
หืม ทำอะไร ไม่มีแต่ทำเหรอ <laughs>
ง่วงนอน นึกว่าอยู่ในพระราชสำนักราชวงศ์ซ่ง <laughs> ซ่งอะไรป๊าป๊า
ฮะ
ซ่งอะไร
ช่องอะไร
รัฐตอนนี้เขาเหมือนอยู่ในพระราชสำนักราชวงศ์ ซ่ง
แม่นางส่งติง
ไม่ต้องสงสัยนะ <laughs> ว่าทำไมไปทำงานแล้วแบบง่วงตลอด โอ้ยป๊าป๊าปะบุญจีนปะบุญจีน ปะบุญจีนอ่ะ เต
เดี๋ยวนะ
เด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  ใครมีที่อุดหูดีๆอ่ะ ส่งมาให้หน่อย แบบอุดหูแบบไม่ให้ได้ยินอะไรเลย โอเคไหม จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ มาร์กไปทำไมเนี่ย มาร์กไปตาก็ดำเหมือนเดิม <laughs> บ๊ายบาย ตี 2จะได้หลับหรือเปล่า